안녕하세요 นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครเนาะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเป็นการมาถึงของตัวละครประจำเดือนสิงหาคมนะครับผมที่มีชื่อว่า น้องลูปันย่าคนนี้นี่เองซึ่งเป็นตัวละครประจำเดือนแรกของปีนี้นะครับผมที่ไม่มีความสามารถในการเสกสภาพอากาศอีกต่อไปแล้วแต่มาแทนที่ด้วยความสามารถอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมได้ตอนนี้เลยนะครับผมเพราะว่าจะเล่าให้ฟังแล้วเนาะสำหรับความสามารถแรกของน้องลูปันย่านะครับผมก็คือทุกๆโอกาสการทอยลูกเต๋าของเรานะครับผมมีโอกาส 90% ที่จะเสก Howling นะครับผมไว้ตรงพื้นที่ใดก็ได้ใน map ตอนเราจบ turn การทอยนะครับผมก็คือ ทอยครั้งนี้ทอยเดินเสร็จปุ๊บไม่มี action อะไรแล้วจบน้อง Howling นะครับผมก็จะระเบิดนะครับผมการระเบิดของน้องนั้นก็จะสร้างเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ เอฟเฟกต์แรกนะครับผมภายในระยะที่น้องระเบิดนั้นนะครับผมสิ่ง อัญเชิญของศัตรูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสิ่งอัญเชิญต่างๆพูดทำไมหรือว่าจะเป็นป้าย stop หรือว่าจะเป็นหลุมดำนะครับผมหรือว่าจะเป็นพื้นที่บล็อกพิเศษนะครับผมก็จะถูก ทำลายหายไปเนาะ2นะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในระยะที่ระเบิดนะครับผมศัตรูจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผม3ถ้าศัตรูยังอยู่ในระยะที่ระเบิดนะครับผมศัตรูจะถูกขโมยเงินเป็นจำนวน2เท่าของเมืองที่แพงที่สุดของเรานะครับผมถ้าเกิดว่าเราวางน้องฮาวลิงไว้ตรงมุมนะครับผมก็จะนับเป็น2แถวเนาะสำหรับระยะระเบิดก็คือน้องจะระเบิด ภายในแถวถ้าวางมุมก็เท่ากับ2แถวนะครับผมน้องฮาวลิงสามารถวางได้สูงสุด3ตัวนะครับ จบ คำถามถ้าเกิดว่า1การทอยของเรา มันจะระเบิด ถ้ามันหายไป มันจะถึง3ไหมเพราะว่าเราจบ ทุกๆการทอยตลอดการทอย1ครั้ง แสดงว่านะครับผมแสดงว่าน้องฮาวลิง มันจะอยู่กับเราตลอดไปงั้นเหรอเฮ้ยมันจะโหดเกินไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีน้องฮาวลิงสูงสุด3ตัวเนาะเราจะสามารถขโมยเงินศัตรูได้ถึง3ครั้งภายใน1 turn เอ้ยภายใน1การทอยเฮ้ย ก็ไม่แปลกนะครับผมเราเคยเจอโลมามาแล้วเนาะโลมาน่ารำคาญกว่าอีกนะครับจบเพียงเท่านี้สำหรับความสามารถแรกของน้องเนาะความสามารถต่อไปนะครับผม 75% ป้องกัน debuff นะครับผมแล้วก็ 90% แบบใหม่แบบสับก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงนะครับผม 90% บล็อกการก่อสร้างแลนด์มาร์คไปเลยโอ้โหแต่จำกัดจำนวนแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่จำกัดศัตรูก็ไม่ต้องทำอะไรแดกแล้วนะครับผมน่ากลัวมากสำหรับความสามารถนี้ ต่อไปความสามารถที่2นะครับผมความสามารถติดตัวเนาะเมื่อเราหรือว่าศัตรูนะครับผมทำการตกไปยังเมืองของเรามีโอกาส 70% นะครับผมที่จะเสกบล็อก จับกลุ่มนะครับผม4ช่องด้านหน้าของเมืองที่เราตกบล็อกจับกลุ่มนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปตกเราจะชาร์จ super shield นะครับผม3ขั้นทันทีอีกทั้งยังได้รับ marble เป็นจำนวนคูณ2ของเงินเดือนนะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูไปตกศัตรูก็จะถูกขังคุกเลยโอ้ยน่าสงสารจริงๆเลยเชียว ความสามารถต่อไปนะครับผม 90% เมื่อศัตรูทำการอัญเชิญเราโดยสิ่งอัญเชิญนะครับผม 90% จะชำระล้าง map นะครับผมก็คือการล้าง map สิ่ง อัญเชิญบล็อกพิเศษ สิ่งติดตั้งของศัตรูก็จะถูก ทำลายหายไปหมดเลยนะครับผม แต่เราถูกเชิญไปแล้วนะ เขาต้องเชิญเราได้ก่อนอันนี้ถึงจะติดนะครับผม 90% ต้องติดด้วย 60% นะครับผมป้องกันการโจมตีแบบใจโร่นะครับผมก็คือไอ้พวกดูดดึงทะลุหมวกต่างๆเนาะสำหรับจี้อีโวของน้องนะครับผม เมื่อศัตรูทำการก่อสร้างเกิน2ครั้งภายใน1 turn ก่อสร้าง landmark ด้วยก่อสร้าง landmark ภายใน2ที่1 turn มีโอกาส 70% นะครับผมขังกรงศัตรูเนาะแล้วก็ 65% นะครับผมป้องกันการโจมตีแบบอัญเชิญ ฮะ มีป้องกันการโจมตีแบบอัญเชิญถ้าเกิดว่าหลุด 65 90% ก็ติดต่อไงเหรอโอ้โห ก็ถูกเชิญไปแล้วนะครับผมตายได้อยู่ดีเนาะ โอเคส่วน costume ของน้องนะครับผม สวยมากเลยสมแล้วที่เป็นตัวละคร summer ฝั่งเกาหลีนะครับผม ว้าว นอกจาก 70% เนาะขังกรงเมื่อศัตรูก่อสร้าง landmark เกิน2ที่ภายใน1 turn แล้วนะครับผม 65 ก็เหมือนเดิมเนาะป้องกัน การโจมตีแบบอัญเชิญ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็น่าจะเป็นพื้นที่พิเศษนะครับผมพื้นที่ปฏิบัติการเปลวไฟนะครับผมเมื่อเราตกไปยังสกายแลนด์ของเรามีโอกาส 90 เนาะเสกพื้นที่เปลวไฟนะครับผม4ช่องหน้าหลังพื้นที่เปลวไฟนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เดินผ่านหรือว่าตกนะครับผมก็จะถูกแสดงเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ ถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านหรือว่าตกนะครับผมเราจะขโมย marble ไปจำนวน 4 เท่าของเมืองที่แพงที่สุดของเรานะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูเดินผ่านหรือว่าตกนะครับผมก็จะถูกขโมย marble โอ้น่าสงสารศัตรูอะโดนทั้งขึ้นทั้งร่องนะครับผม น่ากลัวจริงๆเนาะอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn ของเรานะครับผม 90% เนาะเคลื่อนย้ายน้ำแข็งนะครับผม8ช่องหน้าหลังไปเลย จบเพียงเท่านี้สำหรับตัวละครประจำเดือนสิงหาที่มีชื่อว่าน้องลูปันย่านะครับผมและวิธีการหาน้องนะครับผมเราสามารถหาได้แบบง่ายๆเนาะจากการที่เรานั้นจะต้องเปิดหาวัตถุดิบนะครับผมนำมาอัพ GS นะครับผมไม่ใช่ G สิการ์ด S นะครับผมซึ่งการ์ดใบแรก เราสามารถหาได้จากร้านค้าลูกอมดาวเลยนะครับผม มันจะ ขายให้เรานะครับผมฟรีเนาะขายให้ฟรีแปลกๆกดมาเลยนะครับผมใบแรกมันจะเป็นเลเวล10แล้วก็จะอัพง่ายหน่อยนะครับผมพอเราอัพเป็นเลเวล25แล้วเอามาแลกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเลเวล1นะครับผมใบต่อไปก็จะเป็นเลเวล1เนาะโอเคแล้วอัพไปเรื่อยๆนะครับผมสะสมให้ครบทั้งหมด6ใบนะครับผมแล้วก็เอามาแลกเป็นน้องลูปัญญาไปได้เลยถ้าเกิดว่าอยากได้อย่างอื่นด้วยนะครับผมก็จะมี อัญมณีสี่เหลี่ยมนะครับผมที่เป็นพระอาทิตย์นี้ความสามารถก็คือ อ๋อเข้าใจละสภาพอากาศแจ่มใสคือปิดสภาพอากาศทำให้เราสองคนน่ะไม่อยู่ใน สภาพอากาศแต่สภาพอากาศเมฆก็คือการเลียนแบบสภาพอากาศของศัตรูนะครับผม ก็คือศัตรูเปิดอะไรเราก็จะได้อย่างนั้นด้วยเนาะ ถามว่าไหนดีกว่ากัน <coughs> ถ้าเกิดว่าสภาพอากาศที่ศัตรูใช้อ่ะ มันป้องกันการขโมย marble อ่ะ เราอ่ะซวยนะคือเราเป็นตัวที่ขโมย marble แบบบมๆ ถ้าสภาพอากาศนั้นหยุดการขโมย marble เราก็จะ ตุยไปด้วยนะครับผมดังนั้นลุงคิดว่าดีที่สุดก็คือสภาพอากาศแจ่มใสนะครับผม เราจะได้เปรียบมากกว่าเนาะ โอเค ต่อไปเป็นจี้ที่คิดว่าเหมาะสมกับน้องนะครับผมความสามารถของจี้นี้ก็คือ เมื่อเราทอยลูกเต๋านะครับผมมีการ 80% เนาะทอยเดินหน้าถอยหลังนะครับผมหลังจากนั้นเลือกไปในระยะที่เราทอยได้นะครับผมเลือกเดินเนาะแล้วก็เมื่อเรานะครับผมทอยลูกเต๋าผ่านสิ่งติดตั้งเสียงเชิญนะครับผมก็จะถูกทำลายทิ้งนะครับผม 70% แล้วก็ 90% เมื่อเราตกไปยังสกายแลนด์ของเรานะครับผมจะดูด 5 ช่องหน้าหลังเนาะ โอเค ถ้าเกิดว่าเราโดนงด อะไร งดขโมยเงินแล้วก็ใช้ความสามารถในการดูดแทนแต่เราต้องหาไอ้ขนม ที่มันหักง่ายๆเนี่ย12 ชิ้นเลยเหรอ แพงไปปะ เฮ้ยเอาถ้าขึ้นออกข้างนอกนี่ยังไม่นับ costume นะครับผมที่เราต้องหาเป็นจำนวน 30,000 เพชรอย่างต่ำ บอกเลยว่าอันตรายนะครับผมอีเวนต์นี้เนาะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมถ้าเกิดว่าวันนี้ได้ยินเสียงรถมากเกินไปก็ขอให้ลุงรู้ไว้ว่าถนนที่ไหนน่าจะปิดสักทีนี่แหละมันก็เลยผ่านหน้าบ้านลุงเยอะซะเหลือเกินนะครับผม ลุงก็แทบทนไม่ไหวเนี่ยต้องตะเบงเสียงแข่งกับรถไม่มีเสียงละไปแล้วนะ จุ๊บๆครับ